ครับสวัสดีครับ วันนี้ทีมงานช่างเล็กลงสองที่นะฮะ ปทุมทับปทุม ปทุมธานีครับ ปทุมทั้งสองที่เลยนะครับ
เลือกไอเลียนครับ
วันนี้โดนของครับ ยักษ์ปูนครับ ย้ายไปย้ายมานะครับ ปูนหนาครับ
เจาะก็ขี้ปูนครับ
ไม่ว่าขี้ปูนนะครับ เป็นขี้เป็ดด้วยครับ
เจอ footing นะครับ footing footing คานรั้วนะฮะ
นี่สิเบิร์ดแล้วนะ
ยักษ์กระจายเลยครับวันนี้ นกมันมีทางแบกเข็มเลยเนี่ย
ไล่เอาคูไว้เพื่อนน้ำไว้ไหม ถ้าบอกมึงเอาคูกูมาใส่ ล้างให้สะอาดนะมึงน้ำคูนะ
นี่ให้กันต่อ
โอ้มันยังบ่แล้ว
ไฟเปิดไว้หรอวะ เพื่อน้ำเบิดเป็นนางขาบุกันนี่
เออซ้ำเมื่อยหรอวะพี่
สองมาอยู่นี่เลย
อืมนี่จอง
สี่รูนะครับสี่รู โดนคานนะครับโดนคานนะครับ
โอ้มันฮัก
ของแท้ครับของแท้
นี่ครับฟังเสียงครับดูครับ
คานครับโอ้โห
ดูครับ ฟังเสียงครับ
เล่นสเหงื่อตกเลยครับ ว่าจะไม่เอาค่าแรงนะครับวันนี้ ก็เลยได้เอาครับ
มาพี่ถ้าพี่เอาคาแรงนำก็ต้องมาอีกหูนึงเลยพี่
อืม
สบายครับอีกรูหนึ่งสบายครับ
แบ่งพูดได้
กระจอกมากเลยครับ
สองรถเป็นไงพี่ หาบูเปลี่ยนชุดเขาบุญให้ได้คะแรงฮะ
สอง สองก็สบายนะฮะ
และให้กูเนี้ยกูก็ยังบ่ได้เปลี่ยน
ทีมงานเรามีกฎนะครับไม่เปลี่ยนชุดไม่ไม่ไม่ได้คะแรงครับ
แดงใบเล่ครับ
อืม
ลายหนังสือพิมพ์ครับ อ้วนไฟไหม้น้ำมันครับ
ให้มันไม่ละลายนะครับ
มานพครับนอนตายเหมือนศพครับ นะครับสนใจติดต่อสอบถามเข้านะครับทีมงานช่างเล็กยินดีให้บริการครับ
ไปแม่ปลาจะเปิดน้ำมา
ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สาม หก สอง สี่ ห้า สาม ศูนย์นะครับ
หรือว่ามันสิแล้วเหรอพี่เห็น
ดูวิธีการเจาะนะครับ
เพราะแต่ยังใช้บุเบิดอยู่ เขาอยากใช้เขาจะไปเปิดเอาดอก
หน้างานที่สองนะครับสามเมตรสิบต้นนะครับตัวนี้
กูไม่ได้บอกว่าเปิดไว้ให้มึงใช้เปิดไว้เปิดไว้กูนี่ไปบอกมึงเอาน้ำกูไป
หน้างานแรกครับ สี่เมตรครับยี่สิบต้น
โอ้เจ้าจะใช้จะไปเปิดเอาเลย
นี่ครับ
กดเจ้าเลย
ไอ้อ้วนไฟไหม้น้ำมันเล็กนะกินเล็กๆแล้วก็เยียบ
ซาดโอ้ กูให้อีก
บอกยากคน ใช้น้ำก็ได้
เป็นสีเขียวเลยฮะเนี่ย
เปิดเอาวัน
โอ้ถมลึกขนาดนะ ถมลึกครับถมลึก ดูนะครับ
พอติดมาดีแล้ว
ซื้อดอก
ลายลายมันพงสกูได้ กูซ้อมมึงได้
อันดีต้องมีอยู่แล้วล่ะคนไปเอาไฟล่ะ
นี่ก็ตีนนี่แล้ว
โอ้ย ดีนี่แหละ
แดงกับขาเมือดเดียว
แดงบักทรายนะครับแดงบักทราย
ปูนหนามากนะครับ พื้นที่หลังหลังบ้านนะครับ เป็นทาวน์เฮาส์ครับ
ยืนได้ดีตรงนี้
ทาวน์เฮาส์หลังบ้าน ก็เลยต้องลงสามเมตรนะครับ
กูขอสองชั่วโมงสามมึงออกมานั่งค่ะเดี๋ยวกูเจาะ แล้วอยู่ดอกพรุ่งนี้
นั่นแหละเจาะไปเลย เปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงนั่นแหละ
ป่านเชิงเลยพี่เปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลง
มันจะคักแล้วว่าเธอก็ได้ น้ำหนาวซ้ำเว้ย
แยกแทบไหมนะครับ โอ้โห หนาหนา สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้านะครับ ทีมงานช่างเล็กดีให้บริการครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ ทางช่องทาง YouTube เชิญเลยครับ ช่างเล็กรับตอกเสาเข็มทุกชนิด ก็จะขึ้นหน้า YouTube ของเราเลยนะครับ เข้าไปติดตามกันด้วยนะครับ
ยังไรไม่ยังไม่ยัง
โอ้ใช้น้ำเนี้ย
ใส่น้ำหนังมันหมดแล้วนั่น
โอ
ไปเอาอืม
้
เอามาใส่คนเดียว
ยี่หมาหน้าเลยได้ไหนเนี่ย
จองไปนะ เดี๋ยว โทรศัพท์นะ
ไปมาใช้ผู้เดียว
มันบ่ไหล
นี่นี่นี่
โอ้ย
จำ เอาปูนกูขึ้นก่อน
กระเทือนเจ้าคือบ่มาผู้เดียวโลด
เอาก่อนนะ
มึงเว้าหลายนะไล่กูเสียมทับข้องนะ
อ่ะใช่
มึงด่าแล้วมึงเห็นมึงใส่บักทีเมื่อเช้ากูยังบ่ได้เบ้าได้
เนี่ย
ทำเอาสิยาทีมซ้อมมาเดียว
แดงวอลเล่ครับ แดงวอลเล่หมุนแล้วครับ
นี่ครับดูครับขี้ปูนล้วนๆครับ
แดงวอลเล่หมุนแล้วครับ หมุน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 แล้วครับ
ขี้ปูนล้วนๆครับไม่มี
ยังไม่ได้อะไรเลยครับ แดงเบลเล่วันนี้ครับ ย่างไปก็ย่างมานะครับ
เดินไปเดินมา
ได้ลงเข็มมันดิ
ว้าย
ตัวผมนี่
โอ้ซ้ำนั้นก็เอา
อ้าว
ซ้ำนั้นก็เอา
มึงไปแบกมาแม่มึงไปแบกมาแม่ มึงก็ไปแบกมาลง
โอ้ยคอยแบก เงากว่านี้คอยยังแบก
มึงจะคุย
ซ้ำนี้คอยให้เจ้าแบกของเด็กน้อยเล่นลูกพี่
อืม แบกตีนกูนี่
ขณะนี้เที่ยงแล้วนะฮะ
มึงกันกูเห็นมึงแบกมาคนเดียวมึง
ครับ ฝากทีมงานช่างเล็กไว้ด้วยนะครับ
ขั้วหัวคักบัน
โอ้ยทำสามเม็ดนี่แหละ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ด้วยนะครับ
ละไปแบกมา
อีกที่หนึ่งครับสี่เมตรยี่สิบต้นทิ้งคนงานไว้อยู่ห้าคนนะครับ
มึงอย่าคุย มันบ่เฮ็ดนี่สัมพร
อีกที่นี้เราก็มาห้าคนนะครับ
อองลี่ด่าหัวมึงล่ะ
จุดละห้าคนนะครับ วันนี้สิบคนครับทีมงานเรามาสิบ
โอ้ยนี่เลยดิ
เขาสิให้
คนพอดีแล้วครับ
มึงฮอดสามร้อยคน บักต้นนั้นให้ห้าร้อยซื่อๆ
ที่นู่นก็แคบแคบเหมือนกันนะครับ
เกียกไปหนึ่งครับ
หลังบ้านครับ ที่นู่นก็แคบเหมือนกันนะครับ
โอ้ยน้อยกว่าพ่ออีกจอมือนั่นนะ
ไปนะแม่ลายไปเจาะนะแม่
อืม
เดี๋ยวตีทำไงวะทาน้ำก่อนเดี๋ยวนะ เอ้าเจ้าบ่ได้เปิดไว้บ่เด็กโอ้ย ก็รู้ว่าจะเปิดไว้เลยได้เดี๋ยวนี้ อีหมานะเอ้ย
เห็นน้ำมากินเขา
มึงขี่ม้าขี่ม้า มึงบอกให้ไผแล้วนี่ มึงนะ
ไม่อย่างตุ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 งนบ
กูบ่เฮ็ดคือบักเทียมนะ
บ่
หน้าไม้
บ่ยังเป็นทางแซกเขาบุ
มีเจาะลงห้องนี้ลงไป
เอาไหมเอาพวกยาวๆลงกระแทกทั่วแข็งๆแล้วปะ เจาะลงไปได้สักก้อนหูหนึ่งอ่ะ หูที่มันเจาะได้เจาะลงไปก่อน แดงมาเล่นะฮะยังไม่สุดสักทีนะฮะ ไม่รู้จะดึงเกมไปไหนนะฮะ สี่เมตรหกหรอวะตัวนี้ ใกล้เสร็จได้แล้วเนี่ย จุกจุกจุกได้ละมั้ง
ได้แล้วบ่เนี่ย
ได้แล้วพอ
ได้แล้ว
ตีลงอีกก็ได้สิบเซน
มึงบอกนะอ้วน
มึงบอกนะอ้วน
อ่า
เออ
อ่ามีมาหลักน้ำอีก ปอ
มึงบอกนะ
อยู่คนละโซนเลยยังข้ามมาอยู่ แบบใดเลยเนี่ย
มึงบอกนะอ้วน มึงคือบ่มาเจาะ
บอกว่า ก็เจาะอยู่ดี
แดงเบเล่ได้หนึ่งรูแล้วนะฮะแดงเบเล่นะฮะโอ้โหในที่สุดเขาก็ทำได้นะครับ หลังจากที่เขาเดินไปเดินมาตั้งแต่เช้านะครับ
เหงานอนคนงอดคนงอดวะ
อืม เขาก็หาเวิร์ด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 แล้วก็เวิร์ดอีกหาเวิร์ดไปเวิร์ดมานะฮะ ในที่สุดเขาก็ได้หนึ่งรู
ดูเดี๋ยวพอแล้ว
เขาดีใจมากเลยนะฮะเกือบซ็อกฮะ
เอายังหลายเลย
ถ้าโบค่าเกือบนี่ยังซอกอยู่เนาะ โอ้เอาจอกบ่ได้เลยไป
แบ่งไปอีกได้ไซส์นะ
จุกจุกจุก
ขึ้นอยู่บ่ ขึ้นอยู่บ่
พอแล้วตาแดง
มึงว่าไอ้ไผเราเนี่ยคืนคืนมึงมาเฮ็ดของมึงให้มันแล้ว
ฮะ บ่แล้วเขาว่าดินน่ะมันขึ้นอยู่บ่
พอแล้วเนี่ย
มึงนะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เออ
ติดตีนกูอีหลีนะมึงนะ
บ่ขึ้นนะเขาว่าเหนียว
ขึ้นบ่ขึ้นมึงอย่างนั้นน้ำกู หูมึงแล้วหรอบ่นี่
เดี๋ยวคอยไปเปิดน้ำให้เจ้าใช้อยู่ลูกพี่ใจเย็น
บ่ บ่ใช่
บ บตรงไว้ไหม
บ่ใช้ก็บ่ใช้
น้ำมันคอย
มึงอย่าเฮามึงอย่าเฮา
โย เอา
พอแล้วตอนไหน
ดาวเฮ้ยเนาะตรงไว้เห็นได้
พอแล้วพอแล้ว
อืมอยากใช้เลยจะไปตรงเอาเฮ้ย
พอพอพอ ให้มันอ้วนโยมแน่ ให้มันออกแห้งแน่
ไปแบกแคมมาแม่วันนี้
ให้มัน
โอ้ยเป็นหยัง
ให้มันลิ้นลากจังหน่อยเนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยวค่อยเจาะหูนะเดี๋ยวค่อยเจาะสองเมตรห้าพอ
เออ
ให้มันอ้วนกับนบออกแห้งได้ไหม
นี่อีพี่ สองเอ็นห้า
มันใหม่เลย
ฮะ
ใหม่เดี๋ยวคอยเอาไม้ลงให้เขาเลย
มัน มันเป็นดินถมมันเลิก
มันทมเลย
ข้างล่างมันนิ่มมันเป็นดินถม เอาขี้เขียวมาถมข้างล่างนะไม่เชิงขี้เขียวนะฮะไม่รู้ขี้อะไรนะฮะ ขี้มันมาเหาะมาแหยะนะฮะ
โอ้ สามเม็ดแล้วยังเจออยู่
โอเคครับฝากทีมงานช่างเล็กไว้นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สาม หก สอง สี่ ห้า สาม ศูนย์นะครับ
แยกอีกแล้วเบื่อ
มีอะไรก็ติดต่อสอบถามเขาได้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับฝากช่องทาง YouTube ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับ นี่ครับ
พี่ก็ต้องมีลูกเล่นแล้วว่า กดแชร์กระดิ่งติ้งติ้งติ้ง
จริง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 อันนั้น
อ่า
ห้ามกินมึงแล้วไอ้น้อง
โย่ บ่ได้ ไหนเดี๋ยวนี้อยู่ปูตะผู เบิดแล้วนี่ประจำเป็นงานลงถัง
ห้าม
เมื่อคืนมึงก็เฮาเลย ไอ้ห่า
ถ้าสัมผัสต้องมาแต่แสง
โอเคนะครับฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับผม
จะขี่มอเตอร์ไซค์มาแต่แสงมึง